สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ๊กมาปะกับพยากรณ์อากาศนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สภาพอากาศตะวันที่ผ่านมาภาคเหนือของเฮานะครับ ฝนก็ยังคงมีต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีกระจายค่อนข้างดีอยู่นะครับ เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามในส่วนของแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับผม ก็จะมีลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยของเราอยู่นะครับ ประกอบกับมีลักษณะของ หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ก็ปกคลุมบริเวณ ชายฝั่งของประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ ก็ทำให้ภาคเหนือของเรานะครับ ก็ยังคงมีฝนร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่นะครับ โดยในภาพนี้นะครับ เป็นภาพของภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ เราก็สังเกตเห็นว่าภาคเหนือของเราเนี่ยก็มีเมฆปกคลุมในบริเวณของภาคเหนือของเราเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ มีหนาพ่องบางพ่องสลับไปนะครับ แล้วก็ ตอนเช้าเนี่ยประมาณเจ็ดโมงเช้าแปดโมงนะครับ ก็มีลักษณะของฝนนะครับ เมฆฝนเนี่ยเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับผม ในส่วนของคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดภาคเหนือของเรานะครับ ภาคเหนือตอนบนเนี่ยสูงสุดวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ต่ำสุดวันพรุ่งเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะครับ สูงสุดวันนี้เองก็อยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ต่ำสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของแบบจำลองฝนรวม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ผมของวันนี้กับวันพรุ่งเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าวันนี้ภาคเหนือก็คงมีฝนอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ จังหวัดที่จะเน้นก็เลยก็มีแม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงรายนะครับ พะเยาน่านนะครับ แล้วก็อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ จังหวัดตากก็มีนะครับ อาจจะมีฝนตกหนักพ่องบางแห่งได้นะครับ ในส่วนของซีกตะวันตกนะครับ ในส่วนของวันต่อมาเนี่ยฝนก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ทางโซนตะวันตกเนี่ยก็จะเพิ่มเยอะขึ้นนะครับ รวมถึงมีฝนตกหนักโดยนะครับ ในซีกตะวันตกนะครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกเพชรบูรณ์ พิจิตรเนี่ยฝนก็ยังมีได้อยู่ต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปนะครับ มีแนวโน้มที่จะมีฝนตกหนักนะครับ ในช่วง สิบสี่ถึงสิบหก นะครับ สิงหาคมเนี่ยฝนก็จะมีตกหนักบางแห่งนะครับ ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ ก็ระมัดระวังในส่วนของฝนตกหนักและก็ฝนตกสะสมไว้ตัวนะครับ มีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเต้าอี้นะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน